เรื่องเล่าผีเรื่องนี้นะครับ เป็นเรื่องเล่าผีเกี่ยวกับการโดนคุณไสย เป็นเรื่องที่เล่ากันมาจากหมู่บ้านเล็กๆในชนบทแห่งหนึ่งในประเทศไทย ซึ่งเป็นเรื่องราวของป้าสม ผู้หญิงที่โดนคุณไสยจากผู้ที่ไม่หวังดี จนชีวิตของเธอเนี่ยเกือบพบเหตุการณ์ที่น่าขนลุกจนไปถึงเกือบชีวิตเลยนะครับ ก็เรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็มาฟังกันนะครับ ป้าสมเนี่ยเป็นหญิงวัยกลางคนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆชนบทแห่งหนึ่ง ป้าสมเป็นคนที่น่ารักจิตใจดี คนในชุมชนชอบเธอนะครับ เพราะว่าเธอเป็นคนที่มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นเสมอนะครับ ทั้งงานบุญ งานบวช งานศพ งานแต่ง ป้าสมเนี่ยจะไปช่วยคนอื่นทุกงานเลยนะครับ แต่สิ่งที่คนในหมู่บ้านไม่เคยรู้มาก่อนเลยก็คือป้าสมเนี่ยครั้งหนึ่งนะครับ เคยมีปัญหากับคนบางคนในหมู่บ้าน ซึ่งคนในหมู่บ้านเนี่ยเชื่อว่าเป็นหมอผีที่มีอำนาจใช้คุณไสยมนต์ดำทำร้ายผู้อื่นได้ วันหนึ่งเนี่ยป้าสมเริ่มมีอาการรู้สึกไม่ค่อยสบาย มีอาการเจ็บท้องอย่างรุนแรง อาเจียนออกมาเป็นเลือด และเริ่มมีอาการแปลกๆ เช่นหายใจลำบาก เริ่มมองเห็นเงาดำเนี่ยเดินว่อนวนไปมาทั่วๆบ้านนะครับ แล้วก็มีเสียงคนกระซิบข้างในหูตลอดเวลา แม้แต่กลางวันแสกๆเนี่ยอาการเหล่านี้ก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆในทุกๆคืน ป้ามักจะฝันเห็นผู้ชายที่ใบหน้าเนี่ยเต็มไปด้วยเลือดนะครับ แล้วก็มองมาทางป้าด้วยสายตาที่เกลียดชัง แล้วก็ชิงชังมากๆ วันหนึ่งนะครับ ป้าสมเนี่ยตัดสินใจไปหาหมอที่โรงพยาบาลหลายแห่งนะครับ แต่ตัวเช็คยังไงนะครับ เช็คอาการแค่ไหนนะครับ หมอเก่งแค่ไหน หมอมีชื่อเสียงแค่ไหนนะครับ หมอทุกคนเนี่ยก็จะบอกว่าไม่เห็นมีอาการผิดปกติทางกายภาพใดๆเลย เป็นเรื่องที่ไม่สามารถวินิจฉัยด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ได้เลยนะครับ เมื่ออาการของป้าสมเนี่ยไม่ดีขึ้นนะครับ เธอเนี่ยก็เริ่มไปปรึกษากับคนสนิทในหมู่บ้านนะครับ คนสนิทในหมู่บ้านเนี่ยจึงแนะนำนะครับให้ป้าเนี่ยไปหาหมอผีที่มีชื่อเสียงในหมู่บ้านใกล้เคียงนะครับ ป้าก็เอาวะมันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนะครับ ถ้าไม่ไปเนี่ยก็น่าจะไม่รอดนะครับ ก็เลยตัดสินใจไปหาหมอผีที่มีชื่อเสียงในหมู่บ้านใกล้เคียง เมื่อไปถึงนะครับ หมอผีคนนั้นนะครับ ออกมารอต้อนรับเหมือนรู้ว่าจะมีคนมาหาอยู่แล้วนะครับ ซึ่งหมอผีคนนั้นเนี่ยจ้องมองป้าสมอย่างพิจารณาอย่างถ้วนถี่นะครับ แล้วก็พูดว่า คุณเนี่ยโดนคุณไสยดำที่หนักมากๆนะครับมันคือวิชากินตับที่หายากและโหดร้ายที่สุดคนที่ทำต้องมีความโกรธแค้นชิงชังและเครียดแค้นต่อคุณมากหมอผีเนี่ยรีบบอกทันทีครับว่าต้องรีบทำพิธีล้างคุณไสยด่วนที่สุดมิฉะนั้นเนี่ยชีวิตของป้าเนี่ยจะอยู่ได้ไม่เกินเจ็ดวันเท่านั้นเอง หมอผีเริ่มแนะนำให้ป้าเนี่ยนำของใช้ส่วนตัวเช่นผมเล็บเลือดสดๆเลยจำนวนเล็กๆน้อยๆมาใช้ในพิธีล้างคุณไสยป้าสมเนี่ยก็ อึดอัดใจก็กลั้นใจแต่ไม่รู้จะทำยังไงแล้วถ้าไม่ทำเนี่ยอาการมันก็ทรุดหนักลงทุกวันทุกวันก็เลยทำตามคำแนะนำของหมอผีท่านนี้อย่างเคร่งครัดทุกสิ่งทุกอย่างในคืนหนึ่งเนี่ยหมอผีเริ่มทำพิธีภายใต้แสงเทียนและกล่าวบทสวดมนต์ลี้ลับซึ่งฟังแล้วเนี่ยขนลุกขนพองไปทั้งตัว หลังจากพิธีนั้นจบลงหมอผีเนี่ยบอกให้ป้าสมกลับไปพักผ่อนและเตรียมตัวทำพิธีอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ ในคืนวันนั้นเมื่อป้าสมกลับถึงบ้านเนี่ยป้าก็ได้ยินเสียงเคาะประตูที่ดังขึ้นเรื่อยๆที่หน้าบ้านเสียงเคาะนั้นดังขึ้นเรื่อยๆจนป้าเนี่ยอดใจไม่ไหวต้องไปเปิดดูนะครับเมื่อเปิดประตูออกไปเนี่ยป้าสมพบว่ามีตุ๊กตาดินเก่าๆวางอยู่หน้าประตูมันดูเหมือนตุ๊กตาผีที่มีสีหน้าบิดเบี้ยวและมีเลือดที่เปรอะเปื้อนอยู่เต็มตุ๊กตาป้าสมเนี่ยรู้สึกตกใจมากๆแต่เธอเนี่ยก็ได้ตัดสินใจเก็บตุ๊กตานั้นไปทิ้งในสถานที่ที่ไกลจากบ้านของเธอ แต่เมื่อตกดึกป้าสมกลับตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะรู้สึกเหมือนมีคนมากระซิบที่ข้างหูว่าทำไมต้องทิ้งกู ทำไมต้องทิ้งกู เธอเนี่ยลุกขึ้นไปนั่งและมองทั่วห้องเห็นเงาดำยืนอยู่ที่ปลายเตียงเงานั้นเนี่ยมีร่างกายที่บิดเบี้ยวใบหน้าเนี่ยปรุแล้วก็เลือดไหลออกมาจากปากมองมาที่ตรงหน้าป้าเนี่ยกรีดร้องด้วยความกลัวอย่างสุดขีดแล้วก็เป็นลมล้มไป เมื่อฟื้นขึ้นมาในเช้าวันต่อมาป้าสมเนี่ยรีบไปหาหมอผีเลยแต่เมื่อเธอไปเนี่ยพบว่าหมอผีคนนั้นเนี่ยเสียชีวิตอย่างปริศนาในคืนนั้นเช่นเดียวกัน ก่อนที่เขาจะทำพิธีล้างคุณไสยให้เสร็จสมบูรณ์ศพของเขาเนี่ยก็มีรอยไหม้ดำตามตัวและตาของเขาเนี่ยก็เปิดกว้างเบิกโพลงอย่างน่ากลัวเหมือนคนที่เห็นอะไรที่หวาดกลัวที่สุดนะครับหลังจากนั้นเนี่ยอาการป้าสมเนี่ยก็แย่ลงเรื่อยๆไม่มีหมอผีคนไหนเนี่ยกล้าเข้าใกล้ป้าอีกเลย ในทุกๆคืนเนี่ยเธอจะเห็นภาพหลอนแล้วก็เสียงกระซิบเรียกชื่อเธอ บางครั้งเธอเนี่ยก็เห็นเงาดำที่นั่งอยู่ปลายเตียง แล้วก็พยายามเข้ามาใกล้เรื่อยๆทุกวัน จนกระทั่งถึงคืนที่เจ็ดเนี่ยเธอได้ยินเสียงดังสนั่นและภาพทุกอย่างก็มืดลง นะครับ หลังจากคืนนั้นไม่เคยมีใครได้เห็นป้าสมอีกเลย บ้านของเธอเนี่ยกลายเป็นบ้านร้างที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ และในทุกๆคืนวันเพ็ญเนี่ยหากใครที่ได้ผ่านบ้านของป้าสมในหลังนั้นนะครับ จะได้ยินเสียงของผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือ เสียงกระซิบที่เต็มไปด้วยความโกรธ และเสียงหัวเราะที่เย็นเยือกแบบสะใจ คนในหมู่บ้านเนี่ยลือกันว่า นั่นคือเสียงของป้าสมผู้ที่ไม่สามารถ เอาชีวิตรอดจากคุณไสยมนต์ดำที่ร้ายกาจได้ และยังคงติดอยู่ในระหว่างโลกของคนเป็นคนตายนับตั้งแต่นั้น เรื่องนี้เนี่ยเป็นอุทาหรณ์ที่ว่าความโกรธและความเกลียดชังสามารถนำไปสู่ความพินาศของคนได้เสมอนะครับ และยังสามารถ ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยจบชีวิตอย่างน่าสยดสยองได้เลย เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ น่าขนลุกและน่าสะพรึงกลัวมากๆนะครับ ก็ หากเพื่อนๆท่านใดฟังแล้วชื่นชอบ เรื่องสยองขวัญแบบนี้นะครับ อย่าลืมติดตามช่องเราไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเรื่องสยองขวัญในคลิปถัดๆไป ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามและรับชมกันมาตั้งแต่ต้นจนจบ หากมีข้อบกพร่องตรงไหนที่ผมควรจะแก้ไข รบกวนช่วยพิมพ์ไว้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สุดท้ายหากเพื่อนๆท่านใดสนใจบูชาวัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณสวยๆนะครับ สามารถทักเข้ามาได้เลย โปรโมชั่นพิเศษจากราคาปกติ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท บูชาตอนนี้เพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะส่งฟรีนะครับ สวัสดีครับ